มีหนี้ตั้งเยอะทำไมครูสิตาปลดหนี้ได้ วันนี้ครูมาบอกคำตอบค่ะ เทคนิคที่ทำให้ครูปลดหนี้ได้นะคะ คือการที่ครูได้ล่วงรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ พูดล้านรอบก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าวันนี้เราเอาสมองเราออก เอาความคิดเราออก แล้วเอาสมองสตีฟจ็อบส์ใส่ หรือเอาสมองมาร์คซักเกอร์เบิร์กใส่ หรือเอาสมองแจ็คหม่าใส่ เราก็สามารถคิดพูดทำรู้สึกได้เหมือนเขา วันนี้เหตุผลที่ครูมีหนี้เพราะครูมีความคิดแบบคนติดหนี้ คนยากจน เพราะครูก็จนมากอยู่ห้องเช่าด้วย ครูไม่ยอมเปลี่ยนความคิดค่ะ ครูเปลี่ยนความคิดก่อนค่ะ พอครูเปลี่ยนความคิดปั๊บวิธีการมันเริ่มมาค่ะ ว่าครูจะปลดหนี้ได้อย่างไร ครูสร้างงานที่รวยได้ค่ะ ครูสร้างแบรนด์ครูค่ะ ครูสร้างแบรนด์ในตอนยุค สี่จี ค่ะ โดยที่ไม่ได้ใช้ดารา ไม่ได้จ้างดาราในไอดอลเลยนะคะ แต่สามารถ สาม เดือนปลดหนี้ สิบ ล้านค่ะ ผ่านการออกมาสร้างแรงดึงดูดด้านดี คิดดีพูดดีทำดีค่ะ และจริงใจในการบริการกับลูกค้าหรือตัวแทนค่ะ และที่สำคัญครูแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนว่า เฮ้ย ครูจับเงินล้านได้อย่างไร ครูเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร หลังจากนั้นค่ะ คนก็มาสนับสนุนครู